ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า น้องฟางจะอายุครบ 6 ปีแล้ว แต่การที่น้องฟางเกิดก่อนการประกาศใช้โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเพียงแค่ 2 เดือน จึงทำให้ยังไม่ได้รับสิทธิ์จนถึงทุกวันนี้ นางยุพาเกษรล้ำ หรือป้าพา และน้องฟางอายุ 5 ปี อาศัยอยู่ในชุมชนวัดดวงแข เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ซึ่งอยู่ในความช่วยเหลือของมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก ป้าพาและน้องฟางนั้นเป็นหนึ่งในครอบครัวที่ขาดโอกาสได้รับเงินอุดหนุน
ทีนี้ยื่นไปแล้วเขาโทรมาบอกว่าไม่ได้ เพราะเด็กก็เกิดก่อนที่ว่ารัฐบาลเขากำหนด มีโครงการกำหนดมา มีโครงการประกาศตรงที่เด็กเกิดก่อน ก็เลยไม่ได้ ก็เลยไม่มีอนุมัติ
อืม
ก็เลยไม่ได้เท่าทุกวันนี้ มันก็ลำบากนะ เพราะว่าเรา ก็ มันไม่มีพ่อมีแม่ มันก็ลำบาก
อืม
ก็กินเก่งด้วย <laughs> นั่งดีๆ
กินเก่ง เมื่อกี้ที่บอกว่าเหมือนพ่อแม่ไม่อยู่แล้วก็คือว่าเป็นคุณยายใช่ไหมคะ
เป็นคุณยาย
เป็นคุณยายเลี้ยงน้องมาอืม
เอาไปไหนก็ไปด้วยไปค้าขายก็ไปด้วย เพราะว่าไม่มีคนอยู่ก็อยู่กับยายเราสองคน
อืม
ทุกวันในช่วงค่ำ ป้าพาจะจูงมือน้องฟางไปขายของบริเวณตรงข้ามสถานีรถไฟกรุงเทพ ถ้าหากโชคดีจะเจอกลุ่มคนที่กำลังนั่งดื่มอยู่ ป้าพาก็จะเข้าไปชวนให้ซื้อและดื่มยาดองของป้า แต่ถ้าโชคร้ายไม่เจอลูกค้า คืนนั้นก็จะไม่ได้เงินเลย จากนั้นป้าพาและน้องฟางจะอยู่หาลูกค้าและพากันกลับมาพักผ่อนที่บ้านในช่วงเวลา 6 โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่ตกหล่นจากโครงการดังกล่าว เช่น เด็กที่อยู่ในความดูแลของสถานสงเคราะห์
ตามโครงการของรัฐบาลหรือว่าเงินอุดหนุนสำหรับทารกแรกเกิดนะครับระหว่างที่อยู่ในการดูแลของบ้านพักฉุกเฉินเนี่ยเคสไม่สามารถยื่นขอเงินอุดหนุนจากภาครัฐได้เพราะอยู่ในสวัสดิภาพอยู่ในการคุ้มครองอยู่ในการดูแลของสถานสงเคราะห์นั่นเองนะครับ
เว็บไซต์โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้ให้ข้อมูลคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเอาไว้ว่า จะต้องมีสัญชาติไทย เกิดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2558 เป็นต้นมา อาศัยอยู่กับผู้ปกครองในครัวเรือนที่มีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี และสุดท้าย ครอบครัวนั้นต้องไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐหรือเอกชน นอกจากนี้ยังให้ข้อมูลผลการดำเนินงานอีกว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วจนถึงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา จากผู้ลงทะเบียนทั้งหมดประมาณ 16.4 ล้านราย มีผู้ที่ไม่ได้รับเงินอุดหนุนรวมกว่า 3.1 ล้านราย ซึ่งนับเป็น 1 ใน 5 ของจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งหมด นายเชษฐามั่นคง ผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กและเครือข่าย ได้ใช้เวลากว่า 5 ปีในการเรียกร้องให้โครงการนี้เป็นแบบถ้วนหน้า
จริงๆทางมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กกับเครือข่ายเราเรียกร้องมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปี 2558 จนถึงปัจจุบัน ก็ใช้เวลาหลายปีนะครับจนรุ่นแรกในจะครบอายุ 6 ขวบแล้วนะครับก็คือ 1จะทำยังไงให้เด็กทุกคนได้รับเงินอุดหนุนเด็กเล็ก 2. รัฐบาลเองจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงครัวเรือนที่ขาดโอกาสจริงๆ 3ตัวเจ้าที่รัฐเองต้องทำงานเชิงรุกมากขึ้นนะครับเพื่อไม่ใช่ว่ารอให้คนแม่เด็กที่คลอดใหม่จะต้องไปเดินทางอะไรอย่างเงี้ยถ้า รัฐให้ความสำคัญกับเด็กเล็กจริงรัฐจะต้องให้เด็กทุกคนนะครับซึ่งไม่ใช่แบ่งแยกว่าอันนี้ครัวเรือนยากจนอันนี้ เป็นครัวเรือนที่มีอันจะกินแล้วหรือมีรายได้แล้วอะไรเงี้ย
ก็อยากให้เด็กทุกคนนี่แหละมีสิทธิ์ทุกคนนี่แหละ
อืม
เพราะแบ่งปันภาระของพ่อแม่หรือว่าอะไรเพราะว่าทุกวันนี้รายจ่ายของพ่อแม่มันก็มากโขอยู่แล้ว
ค่ะ
บางคนลูกน้อยก็ยังดีลูกมากนี่ลำบากบางคนเด็กเล็กก็ต้องค่านมค่าแพมเพิร์สค่าอะไรอีก
อืม
กฎเกณฑ์ที่ยุ่งยาก ส่งผลทำให้มีครอบครัวจำนวนมากที่หมดสิทธิ์รับเงินอุดหนุน เครือข่ายและครอบครัวที่ต้องการความช่วยเหลือ ต่างเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า โครงการนี้เด็กทุกคนต้องได้รับสิทธิ์อย่างถ้วนหน้า ไม่สมควรที่จะมีใครถูกรัฐทอดทิ้ง เด็กทุกคนต้องได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียม